พี่น้องจ๋า เม็ด ดอกกัน muguet เนาะนี่ ดอก muguet ที่พี่น้องถามมาอยากว่าอยากปลูกเนาะ ดอกระฆังทอง ดอกระฆังที่ดอกหอมๆนะพี่น้อง ดอกนำโชค ภาษาฝรั่งเศสนะ muguet เนาะ ข่อยสิเก็บเบิ่งว่ามันจะ ปลูกได้ไหม ปีแรกได้อพี่น้องที่ว่าเก็บนี่ ปีแรก ถ้ามันว่าปลูกได้ กลับไทย เสียไปฝากพี่น้องปลูกเนาะ อันนี้คือดอกระฆังเนาะพี่น้องเนาะ ดอก muguet เนาะ อีกชื่อหนึ่ง ข่อยเอิ้นแต่ดอกกัน ดอกระฆังเนาะ ที่หอมๆ นี่เด้อค่ะเด้อ เป็นดอกเป็นหมากแบบนี้เนาะ อันนี้ข่อยปล่อยจนเป็นหมากสีส้ม มีพี่น้องหลายคน พี่น้องทางไทย ติดต่อมาเยอะมากว่าอยากได้มาปลูก วันนี้จะลองเก็บดูนะคะ ว่าจะได้ผลหรือเปล่า แล้วก็จะลองเอาเม็ดปลูก เพราะว่า ปกติจะเอารากหรือว่าหน่อปลูกเนาะพี่น้อง นี่ค่ะนี่ ลองดูว่าจะได้ผลไหม อันนี้สุกเต็มที่ด่ะ สุกสีเหลืองนะพี่น้องเด้อ สุกจะเหลืองแบบนี้ รอลุ้นกันเด้อค่ะ จะลองปลูกให้ดู หลายคนติดต่อมาเนาะ ทำยังไงอยากได้จังพะนะ ก็เลยว่าสิลองเก็บไว้ให้พี่น้องเบิ่งว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า ลูกข้างในมันจะเป็นแบบไหนเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยสิเอาไปตากซะก่อนนะ จังค่อยสิ ทดลองนะคะ ช่วงนี้ก็ช่วงหน้า ที่เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ ก็ทำความสะอาดสวน ตัด ใบไม้ทุกอย่าง รอรับ ยังเตรอรับ ปีหน้าเนาะ มารอชมรอลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ หมากดอกระฆังทอง ดอกระฆัง ระฆังทอง <laughs> ตั้งชื่อให้ม่วนเนาะ รอลุ้นรอชมกันค่ะว่าจะเกิดไหม ถ้าเกิดก็คือว่าติดต่อได้เด้อ ผู้ใดสนใจจะเอาไปปลูกค่ะ รอลุ้น รอลุ้น จุ๊บจุ๊บ
เริ่มแล้วจ้าดอก muguet หลังจากที่ว่า ช่วงหน้าหนาวเนาะพี่น้อง เก็บในเก็บเม็ดไว้ แล้วเพิ่นก็ หลับไปเลย นี่พี่น้องจ๋า ขึ้นแล้วดอก muguet หรือดอกระฆัง ดอกหอมๆ ดอกนำโชค วันที่ 1 เมษาเนี่ยพี่น้องจ๋า ที่ฝรั่งเพิ่นนั่นซื้อให้กันเนาะ นี่พี่น้อง หลังจากที่ในเม็ดนะ เม็ดขึ้นมาเบิดเด้อพี่น้อง เม็ดข้อยเก็บไว้ เอามาหว่านขึ้นเบิดเลย ปลูกง่ายเลี้ยงง่าย อันนี้ช่อดอกเขาจะเป็นจั่งซี้เนาะ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ดอก muguet ภาษาฝรั่งเศสเนาะ นี่กำลังเริ่มสิขึ้นเต็มอยู่พี่น้อง สามารถเอาในมาปลูกได้ เม็ดมาปลูกได้เด้อพี่น้องเด้อ ทดลองแล้ว เห็นปะ ขึ้นแกมกับดอกโบตัน เอามาให้พี่น้องรับชม มาพี่น้องเบิ่งพี่น้อง สามารถเก็บในไปปลูกเมืองไทย ถ้าผู้ใดสิปลูกเนาะ จั่งว่าแหละ เอาเม็ดก็ได้ หรือว่าเอาหน่อก็ได้
พี่น้องจ๋า นี่ดอก muguet ค่ะ ดอก muguet หรือว่าลิลลี่แห่งหุบเขาเนาะ ดอกระฆังอีกชื่อหนึ่งคือระฆัง ความหอมของเขา ดอกโชคดี
25 keys.
ดอกโชคดีแห่งวันแรงงาน เกิดเองขยายพันธุ์ได้ง่ายเนาะพี่น้อง สามารถขยายด้วยเม็ดหรือว่าด้วยหน่อ อันนี้อยู่สวนเด้อค่ะ ปลูกอยู่สวน ความงามของเพิ่นนี่ หอม หอมละลายเลยพี่น้อง เฮาย่างกายไปสิหอม ขยายด้วยเม็ด ขยายด้วยหน่อ สิแตก เป็นดอกไม้แห่งความโชคดีเนาะ ตามความเชื่อเนาะ แต่ว่าเชื่อพี่น้องโชคดี ฝรั่งเศสเพิ่นสิให้กันในวันแรงงาน วันที่ 1 พฤศจิ โทษที <laughs> premier mai premier mai คือว่าพฤษภาคมเนาะ เป็นคือวันแรงงาน จะซื้อให้กันเนาะ แล้วก็เป็นดอกไม้ที่ว่าแห่งความโชคดี ลิลลี่แห่งหุบเขา แต่ความหอมเขาเป็นพิเศษเลยพี่น้อง นี่ ขยายได้เม็ดละเม็ดแล้วก็หน่อเด้อพี่น้องเด้อ นี่เกิดใหม่นี่ อันนี้คือเม็ดเด้อค่ะเด้อ ที่ว่าเม็ดที่ว่าเก็บไว้นี่ อันนี้คือเม็ด แต่ความหอมเขานี่สุดยอดเลย ย่างกายนี่ละลาย ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม สำหรับคลิปนี้คือสิ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ถ้ามักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้า ถ้ากลับเมืองไทยสิหอบไปฝากพี่น้องเนาะถ้าสำหรับคนที่มักดอกไม้เนาะพี่น้องจ้า บ๊ายบายจุ๊บๆ